よっしゃ。鉱石を手に入れた。よっしゃー、いいね。砂金だってよ。ได้ผงทองอีกแล้วครับทุกๆคนเว้ย เย้ ดีใจดีใจ ได้ของดี อ่ะ อีกคนนึงมีภารกิจอะไรให้เราทำเนี่ย
よう。
โย่จัมプどうだしんのすけ。だんだん山菜の良さがわ分かってきただろ。どうだว่าไงล่ะชินโนสเกะだんだんทยอยมากขึ้นเรื่อยๆ เพื่อนๆจำไว้นะだんだんทยอยมากขึ้นเรื่อยๆ山菜の良さが山菜ก็คือพืชผักบนภูเขานะโยสะก็คือคุณงามความดีครับโยสะโยสะわかってきたเข้าใจเริ่มเริ่มเข้าใจมากขึ้นแล้วใช่ไหมわかってきただろう山菜採りは奥が深いぜ。山菜採り山菜ก็คือพืชผักบนภูเขาใช่ไหม取りก็คือการเก็บเกี่ยวครับอ่าการเก็บเกี่ยวการเก็บเกี่ยว奥が深いมันลึกซึ้งครับอันนี้เราเรียนกันแล้วนะ奥が深いぜ。お前แกน่ะこの村でในหมู่บ้านนี้何種類のกี่ชนิดกัน山菜が取れるかสามารถที่จะเก็บเกี่ยวเจ้าตัวพืชผักบนภูเขาได้เนี่ย知ってるかรู้หรือเปล่าお前この村で何種類の山菜が取れるか知ってるかแกน่ะรู้ไหมว่าหมู่บ้านนี้เราสามารถที่จะทำการเก็บเกี่ยวผักบนภูเขานี้ได้กี่ชนิดรู้ไหมชีร่างจะรู้ได้ไงเนี่ยเด็กห้าขวบเองนะโออิระโนชิราเบเดวะการสำรวจของฉันเนี่ยโออิระก็คือฉันมันเป็น character เพื่อนๆจำไว้มันเป็น character โออิระโนชิราเบวะการการสำรวจของฉันเนี่ย全部でโดยทั้งหมดแล้วきゅう種類だมีเก้าชนิดเฟ้ยอืมโอเคเก้าชนิดโอ้ยโนกะ少ないのか正直微妙だけどโอ้ยโนกะจะเยอะหรือเปล่า少ないのかหรือน้อยหรือเปล่า正直พูดตามตรงนะ微妙だけどก็ไม่มั่นใจหรอก <laughs> เพื่อนๆครับคำว่า微妙微妙ก็คือไม่มั่นใจครับเอาง่ายๆจำง่ายๆเลย微妙ไม่มั่นใจ微妙ก็คือไม่มั่นใจไม่มั่นใจว่ามันเยอะหรือน้อยก็微妙แหละนะครับนาคานาคาโนมอนดะเนาะแต่มันก็พอสมควรไม่ใช่หรือง่ายก็นะก็ได้อยู่นะโซโคเดดะดังนั้นโซโคเดดะดังนั้นนะชิโนสเกะ今回はครั้งนี้เนี่ย村で見つかるすべての山菜โอ้เอาจริงดิ村でในหมู่บ้านนะ見つかるสามารถที่จะเห็นได้すべての山菜ทั้งหมดเลยนะきゅう種類の山菜を取ってくるんだให้เราเอามาเก้าชนิดเลยเหรอเนี่ยきゅう種類เก้าชนิด山菜ผักในภูเขา取ってくるให้เก็บเกี่ยวมาว่างั้นอืมจัดไป นาราซังบอกว่าขอบคุณมากครับ ผมก็ฝึกภาษาไทยได้ โอ้เย่ ดีใจดีใจมีเพื่อนๆชาวญี่ปุ่นมาเรียนด้วยกันด้วยเหรอเนี่ย โอ้เย่ นาราซังไทย語入力できるんだすげえ <laughs> ขอบคุณมากครับ ผมก็ฝึกภาษาไทยได้ว่างั้น สุดยอดอ่ะ ยินดีต้อนรับนะ基本僕土日ゲームしてるんで、タイ時間のにじゅうじさんじゅっぷん。よかったら、暇あったらね、土日一緒にゲームしましょう。まあ、ゲームって言っても、タイ語、日本語教えながらゲームしてるんで、よろしくお願いします。ということでね。
どうだ？
どうだว่าไงล่ะやるかจะเอาไหมやる俺はやるぜ挑戦してみるはーい
よろしくな。
よろしくね。いいかฟังให้ดีนะ全部できゅう種類だぞทั้งหมดเก้าชนิดนะโอ้อุ๊ยその犬シロっていうのかหมาตัวนี้เนี่ยชื่อชิโร่อย่างนั้นเหรอそいつの鼻が活躍するかもしれないぜそいつの鼻จมูกของมันแหมน้องหมาไง活躍ก็คือทำผลงานที่ดีครับするかもしれないぜอาจจะก็เป็นไปได้ ใช่เราอาจจะต้องให้ชิโร่ช่วยซะแล้วหลังภารกิจเนี้ยโอเคไหนดูสิ
ふっふーい。
<laughs> はい揃いましたครบแล้วเออก็ระดับพี่ดิวนะดังนั้นมันก็ต้องมีอยู่แล้วป่ะแค่เก้าชนิดอะไรเงี้ยเออว่ะเป็นไงล่ะ <laughs> ไม่ต้องไปเสียเวลาเก็บทดติกตาโซ <laughs> นิสัยนิสัยยังไม่ทันเดินสักกี่ก้าวเลยเนี่ย
おー。
เป็นไงล่ะโอ้本当にきゅう種類全部จริงๆเหรอเนี่ยきゅう種類本当にคือจริงๆเหรอเนี่ยきゅう種類เก้าชนิด全部ทั้งหมดเลย揃っているじゃないかมันครบหมดไม่ใช่หรือไง揃っているก็คือมันครบหมดแล้วมันพร้อมหมดแล้วじゃないかไม่ใช่หรือไง <laughs> มานะよくこれだけの山菜を見分けたよくよくこれだけขนาดนี้山菜ก็คือผักในภูเขาใช่ไหมมีว่าเกตะสามารถที่จะแยกแยะได้โอไมなかなか見込みがあるนะโอไมก็คือแกなかなかพอสมควรมีโคมิก็คือมีแวว จำไว้นะ มีโคมิ มีแวว มีแวว มีโคมิ มีแวว คล้ายๆกันเนาะ มีโคมิ มีแวว งะอารุนะ มีแววนี่นะ次の課題は面白いぜ。また来いよ。次の課題、次คือถัดไป หรือครั้งหน้า อ่ะ 課題ก็คือโจทย์ 課題โจทย์ โอเคนะ 課題ก็คือโจทย์อ่ะ เหมือนการบ้านอ่ะ 課題はโจทย์ในครั้งหน้าเนี่ย面白いぜมันสนุกนะ อ่า มันสนุกนะ มาตะ来いよมาตะอีกครั้งหนึ่ง来いよมาสิ นั่นเองนะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้ มีโคมิ มีแวว มีแววนาราซังบอกว่าเกมで日本語勉強できるのいいですね。ですよね。まあ日本語の勉強もできるけど、タイ語の勉強もできるんでね。まあ楽しくやっていきたいと思いますので、よろしくお願いします。もう少しでね、視聴者さんもじゅうまんにん突破するんで、よかったら登録ボタンポチッと押しといてくださいませ。 <laughs> ป้ายยาป้ายยาให้คนญี่ปุ่นกดติดตามเราซะเลยเนี่ย เพื่อนๆนะครับ ฝากมากดติดตาม YouTube พี่ดิวด้วยนะ อีกไม่กี่คนพี่ดิวก็ หนึ่งแสน คนติดตามแล้วนะครับ ขอบคุณครับ นั่นแหละ น่าจะแสนคนภายในวันสองวันนี้แหละ ดูท่า <laughs> ไม่รู้ใครมาติดตาม <laughs> น่าจะมีคนกดผิดอ่ะ น่าจะมีคนกดผิดประมาณแสนคนเนี่ย เกือบจะแสนคนแล้ว แล้วก็ยกเลิกไม่เป็นไง จริงๆแล้วเขาไม่ได้ตั้งใจที่จะมากดติดตามพี่ริวหรอก กดผิด คิดว่านะよっしゃ、鉱石を手に入れた。翡翠の原石。เจ้าตัวฮิซุยเนี่ยมันจะเป็นหยกนี่นะ ถ้าจำไม่ผิดนะ ฮิซุย ฮิซุยนี่จะเป็นหยกตัวเขียวๆอ่ะ ปั๊มปะละปั๊มปั๊มปั๊มแต่เป็นเกนเซกิแสดงว่ามันยังไม่ผ่านการเจรไนครับ มันเป็นแค่หิน เราต้องเอาไปผ่าก่อนนะ เดี๋ยวนะ ขอเก็บตัวนี้ก่อน เก็ตตัวสิ
ムー
อ่ะ เหลืออีกคนนึง ไหนดูสิ
やあ。
อย่ามาตะคิตาโนกะชินโนสเกะ ทำไมต้องเสียงอย่างนี้ด้วย <laughs> ทำไมต้องเสียงอย่างนี้ด้วย 次はครั้งหน้าถัดไปเนี่ย魚じゃなくて魚じゃなくてคือじゃないไม่ใช่ปลาซาริกานิだぜซาริกานิก็คือ crayfish อ่ากุ้งกล้ามแดงซาริกานิ青いアメリカザリガニを釣ってきてみろ青いสีฟ้าอเมริกาซาริกานิ crayfish ของอเมริกาคือกุ้งกล้ามแดงอเมริกาไม่รู้เหมือนกันมันน่าจะเป็นชนิดนะ釣ってきてみろ釣ってตกきてมามิโรดูนะครับก็ลองตกมาให้ดูสิ釣ってきてみろお前の釣りの才能が本物ならお前แกเนาะ釣りの才能釣りคือการตกปลา才能ก็คือความสามารถครับทุกคน本物ならถ้าจริงแล้วแล้วก็ซาริกานิだって楽勝だと思うがซาริกานิก็คือ crayfish นะだってถึงแม้จะเป็นซาริกานิ crayfish 楽勝อุ้ยเพื่อนๆอันนี้ต้องจำไว้楽勝ชิวชิวสบายสบาย楽แปลว่าสบายโชก็คือชนะชนะแบบสบายสบายดังนั้นพี่ริวจะแปลง่ายๆว่าชิวชิวซาริกานิだって楽勝だと思うがคิดว่าถึงแม้จะเป็น crayfish ก็คงชิวๆอ่ะนะโดดะว่าไงยารุกะเอาไหมจัดไป挑戦してみるはいそうこなくちゃนะมันต้องอย่างนี้สิอุ้ยทุกคนต้องจำคำนี้ไว้โซโคนักจะปกติในตำรามันไม่มีไงโซโคนักจะจำไว้นะโซโคนักจะมันต้องอย่างนี้สิโซโคนักจะมันต้องอย่างนี้สิวากาเตรุดาโรกะวากาเตรุเข้าใจดาโรกะคงนะวากาเตรุดาโรกะคงเข้าใจอยู่ใช่ไหมซาลิกานิซึรุนิวะการที่จะตกเจ้าตัวกุ้งก้ามแดงเนี่ยเซนโยโนะซึริซาโอกะฮิซิโอดาเซเซนโยเฉพาะทางซึริซาโอก็คือไอตัวเบ็ดตกซึ่งเรามีแล้วฮิซิโอดาเซมันจำเป็นนะซึ่งเรามีแล้วไง
ふふふ。
ฮึฮึเขาหัวเราะเยาะเย้ยเรา ยอมไม่ได้อีกะตั้งใจฟังนะอาโอยซาริกานิอาโอยอเมริกาซาริกานิวะเจ้าตัวกุ้งก้ามแดงของอเมริกาสีฟ้าเนี่ยกุ้งก้ามแดงแต่เป็นสีฟ้าโอ้ยงงคาวาโนะอาซาเซเดะมิคาเกรุโคโตะกะโอยโซก็คือมันจะมีตรงตรงที่แม่น้ำที่มันตื้นๆอ่ะอาซาเซคือตรงตำแหน่งตื้นๆของแม่น้ำนะครับมิคาเกรุโคโตะกะโอยโซเราจะพบเจอได้เยอะในพื้นน้ำที่มันตื้นๆครับชิโนสเกะทาโนชิมินิสเตรุการะนะชิโนสเกะฉันตั้งตาตั้งหน้าตั้งตารออยู่นะ